สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการทดลองโป่งหรือแฟบกันนะครับ วัสดุอุปกรณ์มีน้ำยาล้างจานผสมน้ำ น้ำร้อนหนึ่ง น้ำเย็นหนึ่ง กระมังสองใบ ขวดสองขวด วิธีการทดลองนะครับ นำขวดน้ำจุ่มใส่ฟองสบู่ จุ่มใส่ฟองน้ำยาล้างจาน พอจุ่มน้ำยาล้างจานเสร็จ นำขวดน้ำจุ่มใส่ในกระมังของน้ำร้อน จะเห็นได้ว่า ฟองลูกโป่ง ฟองสบู่นั้นมีการพองตัวขึ้น ส่วนกระมังของน้ำเย็นเมื่อนำขวดใส่ลงไป ฟองสบู่มีการหดตัวลงเข้าไปในขวด ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ